นงนาถภูบดินทร์ เคียงธานินถิ่นสยาม ทานทิพย์พระไทยงาม จริยายิ่งลาวัน องค์เจ้าสุธิดา พลาวสง่านิจนิรันดร์ ทรงพระเกษมสันต์ ทะทรงอยู่คู่ภากร ประนตเทพทุกทิศ โปรยพิสิทธิ์มธุสร แซ่ซ้องพระชัยพร พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์ ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการและคณะนายทหาร